แล้วรถสวนมาเปิดไฟสูงจ้ามาเลยผมก็หักรถหลบเกือบตกถนนเลย ผมชื่อโลดอายุหกสิบห้าปีตอนนี้ทำงานขับรถขนส่ง ปกติผมนอนไม่ค่อยได้ตื่นแล้วตอนหลังมานอนตื่นบ่อยมากตื่นมาฉี่สี่ห้ารอบแล้วเช้าเข้าห้องน้ำเห็นมดเกาะโถส้วมเต็มไปหมดเลย วันนั้นผมไปขับรถส่งของตอนกลางคืนทางมันก็มืดๆแล้วรถสวนมาเปิดไฟสูงจ้ามาเลยผมก็หักรถหลบเกือบตกถนนเนี่ยแล้วก็หักขึ้นมาได้ แล้วก็ไปเจอปั๊มข้างหน้าผมก็เลยจอดนอนเลยไม่กล้าขับกลางคืนอีกเลยกลัวก็สักระยะหนึ่งผมก็ไปหาหมอหมอก็ตรวจเลือดเจอน้ำตาลในเลือดสูงมากหมอก็ให้ยามากินแต่มันไม่ดีขึ้นมันทรงๆพอดีหลานสาวก็ไปเจอไอ้ Dr.SG มาให้กินตอนแรกๆก็รู้สึกเรื่อยๆไม่ดีเท่าไหร่กินมาได้สักสองอาทิตย์ตาที่มัวก็ดีขึ้นตอนนี้ก็เริ่มไปขับรถขนส่งได้แล้วล่าสุดหมอนัดไปตรวจหมอก็ตรวจเลือดดูน้ำตาลในเลือดก็ปกติดีหมอตกใจ ว่าไปทำอะไรมา ตอนนี้ ก็ยังกินอยู่กินมาสองอาทิตย์ก็ดีขึ้นตาที่มัวก็ดีขึ้นวิงเวียนศีรษะก็ดีคนที่เป็นเบาหวานตาผ้ามัววิงเวียนศีรษะผมขอแนะนำให้กิน Dr.SG แล้วจะดีขึ้นครับ